กลับมาช่วงนี้นะคะเราจะติดตามสถานการณ์ราคาทองคำในตลาดโลกกันบ้างนะคะเพราะว่าถ้าดูราคาทองในบ้านเราวันนี้มีการปรับเปลี่ยน4ครั้งนะคะหากลบกลบหนี้กันแล้วนี่นะคะก็บวกขึ้นมาเป็นทิศทางขาบวกนะคะเพราะว่าราคาทองคำในตลาดโลกนั้นเมื่อคืนถ้าไปดูนั้นบวกขึ้นมาเกือบ20เหรียญเลยนะคะแต่ว่าทิศทางจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรค่ะเราไปคุยกับคุณพรรณงาม
ค่ะ ค่ะ
อารยวุฒินะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัท Classic Gold Futures จำกัดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณพรรณงามคะรู้สึกว่าล่าสุดทองคำจะปรับบวกขึ้นมานะจากที่เราหยุดกันไปเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเห็นว่าวันนี้อยู่ที่ประมาณ 1,650 แต่ยังไม่เกิน 1,660 ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เทสที่บริเวณ
ค่ะ
1,660 แล้วก็ย่อ
อ๋อ
ตัวลงมาเล็กน้อยค่ะ
ค่ะนะคะการเคลื่อนไหวราคาทองคำในช่วงนี้นี่กลับมามีความหวังเรื่องของ
ค่ะ
QE3 ของทางธนาคารกลางสหรัฐอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าคะเห็นตลาดมีการพูดถึงวันที่การประชุมวันที่ 24-25 ที่จะถึงนี้เนี่ยค่ะ
อาจจะไม่ได้มีความหวังในเรื่องของ QE 3 นะคะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องที่นักลงทุน
ค่ะ
มีความกังวลในเรื่องที่สเปนแล้วก็อิตาลีมากกว่าค่ะ ก็คืออัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลของสเปนและอิตาลีเนี่ยพุ่งสูงขึ้นนะคะทำให้มีความกังวลว่าสเปนอาจจะไม่สามารถชำระหนี้ได้
อืม ค่ะ
ตอนนี้อัตราดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลของสเปนพุ่งขึ้นมาใกล้ 6% แล้วนะคะ ซึ่งเป็นระดับที่อาจจะทำให้สเปนไม่สามารถชำระหนี้ได้ ความกังวลในเรื่องของหนี้ยุโรปกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็นักลงทุนหันเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทองคำก็เลยกลายเป็น safe haven อีกครั้งนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่เห็นว่าสัญญาณวันนี้มันอยู่แค่ประมาณ 1,650 จนถึง 1,660 เป็นการแกว่งตัวที่ไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเขารอข่าวอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
อืม
ก็มีข่าว ใน สัปดาห์หน้านะคะ ที่จะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาค่อนข้างมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ แล้วก็วันศุกร์นะคะ ก็จะเป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะ
อืม ค่ะก็เป็นตัวเลขที่อาจจะส่งผลต่อเรื่องของการเคลื่อนไหวการลงทุนได้เนื่องจากว่าดอลลาร์นั้นอาจจะมีผลอ่อนค่าลงไปด้วยใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาไม่ค่อยดีเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ ถ้าหากว่าตัวเลขออกมาไม่ค่อยดี ดอลลาร์ก็จะอ่อนค่า แต่ว่าถ้าตัวเลขออกไม่ดี ค่าเงิน US ดอลลาร์ก็จะแข็งค่าขึ้นนะคะ
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นในเรื่องของราคาน้ำมันนะคะ ซึ่งทาง อิหร่านก็ตอบโต้ประเทศที่บอยคอตไม่นำเข้าน้ำมันจากอิหร่านนะคะ
ค่ะ
ก็จะงดส่งน้ำมันให้กับหลายหลายประเทศนะคะซึ่ง
ค่ะ
อืม
อาจจะมีผลทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นก็จะมีผลต่อราคาทองคำ ได้นะคะ ในช่วงสัปดาห์หน้า แล้วก็
อ๋อ
ปัจจัยบวกอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือความต้องการทองคำจากอินเดียมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นนะคะใน
ค่ะ
3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทาง
ปิดทำการ
ผู้ประกอบการของ เครื่องประดับของในอินเดียเนี่ยเขาสไตรค์นะคะก็คือหยุดกิจการไป3
ค่ะ
สัปดาห์ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วนะคะรวมทั้ง Gold Trader ด้วยนะคะผู้ค้าส่งทองคำ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเทศกาลเกี่ยวกับทางด้านศาสนาฮินดูนะคะซึ่ง
อืม
อาจจะมี ผลทำให้ความต้องการในอินเดียเนี่ยกลับมามากขึ้นนะคะอาจจะ
ค่ะ
อืม
สนับสนุนให้ราคาทองคำเพิ่มขึ้นได้นะคะ
อือฮึค่ะ
โอ้โหนะคะก็ดูจะมีแต่ปัจจัยในเชิงบวกค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าไปดูราคามันจะมีช่วงหยุดยาวในเทศกาลสงกรานต์ด้วยเนี่ย ทางด้านของคุณพรรณงามจะแนะนำเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนให้กับ ท่านนักลงทุนยังไงดีคะเพราะว่าเห็นบอกว่าบางทีเนี่ยหยุดยาวสงกรานต์ก่อนและหลังเนี่ยนะคะราคาจะมีการผันผวนค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน
ค่ะ อืม เหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะอืม
ใช่ค่ะแนะนำยังไงดีคะคุณพรรณงามคะ
ถ้าหากว่ามีต้นทุนที่สูงสักหน่อยนะคะถ้ามีกำไรก็ปิดทำกำไรไปก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะแต่ถ้าหากว่ามีต้นทุนที่ต่ำนะคะอันนี้อาจจะสามารถที่จะถือยาวข้ามช่วงเทศกาลไปได้นะคะถ้าหากว่า
อืม
ถ้าเป็นทองแท่งเนี่ยถือได้อยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าเป็น Gold Future เนี่ยนะคะเราจะต้องพิจารณานิดนึงว่าถ้า มีต้นทุนที่ต่ำถึงจะถือข้ามไปได้นะคะแต่ปกติแล้วจะไม่ค่อยแนะนำให้ถือข้ามไปเพราะว่าอาจจะมีเหตุการณ์ที่ผันผวนได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ทองคำจะเปิดทำการอีกทีวันที่ 17 เมษายนใช่ไหมแต่ว่าขณะที่เราเปิดทำการ 17 เมษายน 16 ก่อนหน้านั้น 1 วันตลาดต่างประเทศน่าจะเปิดไปแล้วนะสำหรับคนที่มองว่าอยากจะปล่อยตัวฟรีๆนะคะปิดสถานะตัวเองไปก่อนเพื่อรอเปิดในวันอังคารแบบนี้นะคุณพรรณงาม
อืม
ค่ะ
คาดว่าทองคำน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบเท่าไหร่คะตั้งแต่วันศุกร์ที่เราจะหยุดไปจนถึงวันจันทร์แล้วเราเปิดมาอีกทีวันอังคารอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ น่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบ แนวรับสำคัญนะคะก็คือ
ค่ะ
1,612 นะคะซึ่งเป็นโลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะแล้วก็แนวต้านบริเวณ
ค่ะ
1,680 นะคะ
อ๋อ
น่าจะอยู่ในกรอบนี้นะคะในช่วงตอนนี้ถึงสัปดาห์หน้าค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณพรรณงามค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะก็รบกวนดึกหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ